สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับ ก็จะมีทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone รุ่นเก่านะครับแต่ว่าเป็น iPhone รุ่นที่ต้องบอกเลยว่าน่าซื้อนะครับเป็นรุ่นท็อปสำหรับ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone XS นะครับ วันนี้ผมมีตัวเครื่องมาแกะกล่องให้ดูทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของราคานะครับ เป็นราคาล่าสุดในช่วงปลายเดือนสิงหาคมแบบนี้นะครับ มาอัปเดตให้ เผื่อว่าท่านที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone สอง รุ่นนี้นะครับ XS Max แล้วก็ XS แล้วอยากจะทราบราคาก่อนซื้อนะครับ หรือว่าอยากจะดูตัวเครื่องอยากจะดูอุปกรณ์ก่อนซื้อ คลิปนี้จัดมาให้ทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ บอกเลยว่าน่าซื้อมากๆสำหรับ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone XS นะครับ นี่นะครับเทียบขนาดให้ดูสำหรับ XS Max แล้วก็ XS นะครับ XS Max มีขนาดหน้าจอประมาณ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วน iPhone XS หน้าจอการแสดงผลก็จะอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้ว ชิปการประมวลผลหรือว่าอะไรเกือบจะทุกอย่างเหมือนกันนะครับ จะต่างกันที่ขนาดเท่านั้น ถามว่า สอง รุ่นนี้ใช้งานได้อีกนานไหมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะครับ ส่วนการอัปเดต iOS นั้นก็น่าจะได้อัปเดตอีกสัก หนึ่งถึงสอง iOS นะครับ ซึ่งยังไงก็รอติดตามกันได้ เดี๋ยวเรามาดูการแกะกล่อง iPhone XS Max กันก่อนนะครับ ซึ่งสีที่ผมเลือกมาให้ดูวันนี้สำหรับ XS Max ขอเลือกเป็นสี Space Gray หรือว่าสีดำนะครับ ส่วน iPhone XS ก็จะเป็นสีทองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู XS Max กันก่อน เมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่อง ก็จะมีคู่มือในการใช้งานนะครับ เป็นซองคู่มือวางอยู่ด้านหน้าแบบนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า XS Max เครื่องนี้เป็นเครื่องไทยนะครับ ประกันก็จะเป็นประกันร้านนี่นะครับ ภายในซองคู่มือมีเข็มจิ้มซิมนะครับ มีคู่มือในการใช้งานต่างๆ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องไทยจะไม่มีโลโก้ของ Apple แล้วก็ไม่มีสติกเกอร์ของกสทช มาให้นะครับ แต่ว่าการใช้งานต่างๆ ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้เป็นตัวเครื่องนะครับนี่นะครับด้านหลังให้กล้องมา สอง ตัวเป็นกล้องแบบแนวตั้งแบบนี้สีเหมือนกันกับ iPhone X นะครับ มีโลโก้ของ Apple อยู่ตรงกลาง ด้านล่างเขียนคำว่า iPhone นะครับ นี่เป็นด้านหลังให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ มีความสวยงามเป็นสี Space Gray หรือว่าเราจะเรียกเป็นสีดำก็ได้นะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ ถ้าเราสั่งซื้อวันนี้ให้มาครบนะครับ หัวชาร์จที่เป็นแบบเล็กๆ แบบนี้นะครับ มีในส่วนของสายชาร์จ แล้วก็หูฟังก็มีแถมมาให้ครบนะครับ ส่วนรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ด้านล่างมีลำโพงอยู่ สอง ฝั่ง ตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ เป็นพอร์ตแบบ Lightning นะครับ ตรงขอบของเขาก็จะเป็นสี เงาๆนะครับซึ่งก็เป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเสียงแล้วก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับส่วนด้านบนของตัวเครื่องไม่มีปุ่มอะไรพลิกมาดูกันที่ฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็จะเป็นที่ใส่ซิมการ์ดนะครับใส่ได้หนึ่งซิมเป็นแบบนาโนซิมนี่นะครับส่วนด้านหลังอย่างที่ผมบอกไปนะครับให้กล้องแบบแนวตั้งมาสองตัวพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี นะครับมีโลโก้สีเงินเงินของ Apple ด้านล่างเขียนคำว่า iPhone ก็มีความสวยงามนะครับซึ่งถ้าเราชอบก็สามารถสั่งซื้อได้สำหรับรุ่นนี้ในเรื่องของสเปคต้องบอกว่ายังแรงมากๆนะครับเมื่อเราลองเปิดเครื่องการใช้งานต่างๆโดยรวมนะครับบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากๆ feeling ของการทัชสกรีนไปกับนิ้วได้รวดเร็วนะครับในเรื่องของกล้องหรือว่าการใช้งานต่างๆผมจะไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลามากเกินไปซึ่งการใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับ iPhone ไปดูกันที่ iPhone เอ็กซ์ เอส กันบ้างนะครับนี่นะครับเครื่องที่ผมเลือกมาให้ดูวันนี้เป็นสีทองนะครับเมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องนะครับก็จะมีซองคู่มือวางอยู่ด้านหน้าเหมือนกัน Design by Apple in California นะครับซึ่งภายในซองคู่มือนะครับก็จะต่างจากเครื่อง XS Max นะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยก็จะมีโลโก้ของ Apple คู่มือในการใช้งานก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษรวมไปถึงมีเข็มจิ้มซิมมาให้นะครับนี่ก็จะเป็นความแตกต่างสำหรับเครื่องไทยแล้วก็เครื่องศูนย์แต่ว่าตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับเครื่องศูนย์ไทยถ้ามีก็จะเป็นมือสองแบบที่ผมสั่งซื้อมาเท่านั้นนี่นะครับสำหรับตัวเครื่องขนาดหน้าจอ ห้าจุดแปด นิ้วนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเหมาะกับใครที่มือเล็กนะครับแล้วก็ไม่อยากจะซื้อเป็นเครื่องใหญ่ขนาดหน้าจอ ห้าจุดแปด นิ้วก็น่าจะตอบโจทย์นะครับนี่เป็นด้านหลังของเขามีความสวยงามเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดของตัวเครื่องสำหรับอุปกรณ์มีมาให้ครบนะครับอย่างแรกเป็นหัวชาร์จเล็กๆแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้แบบชาร์จเร็วก็สามารถไปสั่งซื้อเป็นหัวชาร์จเร็วมาเพิ่มเติมได้นะครับส่วนนี้เป็นหูฟังแล้วก็มีในส่วนของสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นของแท้นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์ที่มีมาให้การซื้อมือสองเราก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าร้านที่เราสั่งซื้อน่าเชื่อถือไหมนะครับยังไงแนะนำให้อ่านรายละเอียดก่อนซื้อให้เข้าใจนะครับถ้าอยากจะซื้อเป็นมือสองมาดูรายละเอียดของตัวเครื่องกันบ้างนะครับด้านล่างมีลำโพงอยู่สองฝั่งเหมือนกันตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จนะครับฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเสียงอยู่ด้านบนถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับด้านบนของตัวเครื่องไม่มีปุ่มอะไรขอบของเขาเป็นสีทองแบบเงาๆนะครับสวยงามมากๆฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเครื่องถัดลงมาก็จะเป็นที่ใส่ซิมการ์ดเหมือนกันมาดูรายละเอียดของด้านหลังกันบ้างนะครับกล้องหลังให้มาสองตัวความละเอียดประมาณสิบสองล้านพิกเซลมีโลโก้ของ Apple อยู่ตรงกลางนะครับด้านล่างเขียนคำว่า iPhone เครื่องนี้มีการติดฟิล์มที่ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับให้ดูกันแบบใกล้ๆก็สวยงามประมาณนี้นะครับซึ่งรายละเอียดก็ไม่ต้องพูดเยอะสำหรับ iPhone เพราะว่าเขาสวยแล้วก็ใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับนี่ดูหลายๆมุมมอง ซึ่งโดยส่วนตัวผมว่าสีนี้เป็นสีที่สวยที่สุดนะครับสำหรับ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone XS นี่นะครับ ลองเปิดเครื่องดูกันนะครับ เมื่อเปิดเครื่องก็จะมีโลโก้ของ Apple ขึ้นมาแบบนี้ Feeling ของการทัชสกรีนหรือว่าการใช้ ทรี ดี Touch นะครับ ใช้งานได้ดีหายห่วงนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ที่ผมสั่งมาก็ได้เช็ครายละเอียดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการแกะกล่องให้ดูนะครับ XS Max แล้วก็ XS นะครับ ให้เห็นถึงความสวยงามแล้วก็ดูอุปกรณ์กัน ถ้าท่านชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่หรือว่ารุ่นเล็ก เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับว่าน่าซื้อไหมสำหรับ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone XS ในปลายเดือนสิงหาคมแบบนี้นะครับสำหรับการซื้อต้องบอกก่อนนะครับว่าปัจจุบันถ้าจะซื้อจะต้องซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรเท่านั้น แล้วก็แนะนำนะครับถ้าซื้อแนะนำให้สั่งซื้อออนไลน์ผ่านทาง Lazada หรือว่า Shopee จะดีกว่า เพราะว่าก็จะมีตัวกลางนะครับก็คือ Lazada แล้วก็ Shopee เราจะมั่นใจกว่านะครับหรือว่าท่านจะไปเดินหาซื้อตามลานตู้ทั่วไปก็ลองไปดูได้นะครับแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำให้เลือกเป็นสั่งซื้อออนไลน์จากทาง Lazada แล้วก็ Shopee จะดีที่สุดนะครับซึ่งผมก็จะมีร้านนะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันสำหรับลิงก์ของแต่ละร้านก็เป็นร้านที่ผมเลือกมาแล้วนะครับว่ามีคนสั่งซื้อเยอะแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับแต่ว่ายังไงเพื่อความแน่ใจนะครับท่านกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ไปอ่านรายละเอียดดูก่อนได้ถ้าเราชอบเรามั่นใจค่อยทำการสั่งซื้อนะครับมาดูกันที่ราคาจากทางด้าน Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone XS Max ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันเป็นความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับตัวเครื่องเป็นโมเดลไทยเครื่องไทยนะครับประกันร้าน หนึ่ง ปี จากราคาปกติ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับก็ลดเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับแต่จริงๆแล้วผมว่าไม่เพียงพอนะครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ถ้าแนะนำให้เลือกเป็นความจุเยอะๆไปเลยก็จะเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ iPhone XS Max ร้านนี้มีขาย สอง ความจุเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับถ้าเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อทั้งความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์สำหรับ iPhone XS Max จาก Lazada สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปส่วน iPhone XS นะครับร้านแรกก็จะเป็นความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ตัวเครื่องเป็นโมเดลไทยเหมือนกันมีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีก็คือเป็นเครื่องไทยนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าอยากจะผ่อนก็ลองกดเข้าไปที่ลิงก์ไปสอบถามดูได้นะครับสำหรับสีมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ส่วนความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับเป็นเครื่องโมเดลไทยเหมือนกันมีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับราคาต่างกันนิดหน่อยนะครับ หนึ่งหมื่น สองพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำนะครับเลือกเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก ไปเลยจะดีกว่านะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับท่านไหนที่อยากจะซื้อสำหรับ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone XS จาก Lazada นะครับลิงก์ผมนำมาให้แล้วอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับกดเข้าไปดูกันก่อน ถ้าเราชอบเราสนใจของร้านไหน ก็สามารถสั่งซื้อกันได้แบบง่ายๆนะครับส่วนราคาจาก Shopee นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีให้ซื้อน้อยมากๆนะครับแต่ว่าก็มีมาให้ดู หนึ่งถึงสอง ล้านสำหรับ iPhone XS Max มีให้เลือกทั้งความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยมือหนึ่งสั่งซื้อร้านนี้มีเคสแล้วก็ฟิล์มกระจกแถมให้นะครับแต่ว่าราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็จะต่างกันที่ความจุสำหรับสีมี สอง สีนะครับสีดำแล้วก็สีทองท่านไหนที่อยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้นะครับอีกร้านหนึ่ง iPhone XS Max ก็จะมีทั้งความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เหมือนกันนะครับเป็นเครื่องแท้เครื่องไทยนะครับมีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปี ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งจะสั่งซื้อจากเรานะครับก็จะมีลิงก์ ไลน์ แอดด้านล่าง ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ ไลน์ แอดแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับมีจำหน่ายทั้ง สอง รุ่นโอเคนะครับนี่เป็นการแกะกล่องรีวิวสำหรับ iPhone XS Max แล้วก็ iPhone XS นะครับพร้อมกับราคาโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันท่านชอบของร้านไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee รวมไปถึงจะสั่งซื้อจากเรานะครับก็มีจัดจำหน่ายให้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ